สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG.com แล้วก็ผู้ติดตามเพจ bigglive บอททุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแปลกนิดนึง ปกติเนี่ยจะไม่เข้าเอาหน้าออกอากาศสักเท่าไหร่นะฮะ วันนี้เรามีบททดลองพิเศษนะครับ กับมือถือที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นก็คือ Samsung Galaxy A51 นะครับ ก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากมาย แล้วก็หลายคนได้ดูรีวิวกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปถึง 5 ข้อด้วยกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก 5 ข้อเด่นที่หลายคนอยากรู้ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่าครับ มาถึงเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็เรามาพลิกเรื่องดูทั้งกล้องทั้งหน้าและหลังกันนะครับ โดยกล้องของ Samsung Galaxy A51 นั้นมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นระดับ Pro Grade Camera นะครับ ในงบประมาณหมื่นต้นถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหน้า 1 ตัว และกล้องหลัง 4 ตัวด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มจากกล้องหลังก่อน กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ค่อนข้างใหญ่ถึง 1/2 นะครับ ก็ทำให้ตัวของการรับแสงนั้นดีขึ้นนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า TerraCell นะครับทำให้ตัวภาพนั้นมีความชัดเจนในการรับแสงมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากภาพที่ผมเอามาใส่ทั้งหมดนี้ครับ ก็เป็นผลงานของกล้องตัวหลักนั่นเองครับ สำหรับกล้องตัวที่2นะครับ ก็จะมีเรื่องของความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ 123 องศา ที่มีจุดเด่นที่สุดของ Samsung เลยก็ว่าได้นะครับ โดยกล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายวายได้เหนือกว่าระดับเดียวกันถึงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูจากภาพได้ กล้องตัวที่3นะครับ เป็นเลนส์ depth นะครับ depth sensor หรือเลนส์ละลายหลังนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ นอกจากให้ความละเอียดที่มากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเข้าโหมด Live Focus นะครับทำให้ตัวของการปรับละลายหลังนั้น สามารถปรับได้ตามอิสระ
อันนี้เป็นโหมดของการละลายหลัง Live Focus นะครับ ที่จะใช้ตัวเลนส์นะครับทำให้มันเกิดการละลายหลัง เวลาเราถ่ายเนี่ยก็คือมีคำว่าพร้อมปุ๊บเรากดถ่ายได้เลยใช่ไหมครับพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อดีของ Galaxy A51 นั้นก็คือในเรื่องของการปรับแต่งเอฟเฟกต์พื้นหลังนะครับ สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ โดยรูปแบบนี้เป็นแบบเบลอเราสามารถตั้งได้ว่าจะเบลอขนาดไหนนะครับ เบลอได้มากสุดคือเบอร์7นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเป็น spin ก็คือสังเกตคำว่า desktop เนี่ยมันจะเป็น ตัวหมุนไปเลยนะฮะส่วนอันนี้เป็นซูมนะครับ ก็จะให้อารมณ์ก็คือตัวอักษรเนี่ยมันก็จะพุ่งเข้ามาหาเรา แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของ color point นะครับ ก็คือจะทำให้ข้างหลังนั้น เป็นขาวดำไปนะฮะ แล้วก็ จะโฟกัสที่วัตถุนะครับ ที่โฟกัสอยู่เนี่ยเป็นสีเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการมือถือระดับราคาหมื่นต้นๆ แต่ว่าขอเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะครับ แต่ว่าถ้ากดเซฟไปแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์รอบนั้น การจะโพสโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ต้องมาเซฟทีละรอบแล้วก็โพสขึ้นไปนะครับ ก็คือกดแชร์นั่นเองครับ
แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ คือกล้องตัวที่ 4 มาพร้อมกับเลนส์ macro นะครับ ซึ่งสามารถเข้าใกล้ได้สูงสุด 4 เซนติเมตรและ เป็นเลนส์ที่ให้ความละเอียดมากกว่าเลนส์ทั่วไปของมือถือคู่แข่งนะครับ ปกติคู่แข่งนั้นก็จะประมาณ 2 ล้านพิกเซล หรือประมาณน้อยกว่านั้นนะครับ
อันนี้นะครับเป็นการถ่ายระยะใกล้แต่เป็นโหมดปกตินะครับ ซึ่งสังเกตว่าคำว่า desktop เนี่ยเราจะต้องใกล้ประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่ถึงใกล้สุดนะครับ มันก็จะประมาณนี้ แต่นี่คือโหมดของตัวของ macro นะครับ มันก็จะทำให้การถ่ายแบบระยะใกล้นั้นทำได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดย Samsung Galaxy A51 นั้นมีเลนส์ขนาดตัวของ macro นั้นถึง5ล้านพิกเซลนะครับ ก็ให้ความคมชัดสูง
กล้องหน้านะครับความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ จุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของการถ่ายโหมดแบบกลางคืนนะครับ หรือ Night Mode เพราะว่าปกติคู่แข่งนั้นจะไม่ค่อยใส่มานะครับทำให้การถ่ายภาพนั้นจะดูดีมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับหลังจากที่ผมได้ทดลองมาแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะถ่ายแบบ Live Focus ได้นะครับ เราสามารถปรับเรื่องของ Live Focus แล้วก็ปรับ Beauty Mode ได้เหมือนกันครับ จากการที่ได้ทดลองในการถ่ายนะครับ ทั้งการทำรีวิวแล้วก็การถ่ายเพิ่มจากในภาพที่คุณได้เห็นนะครับ ก็ทำให้พบว่าการเก็บรายละเอียดนั้นดีกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ตัวของเลนส์นั้นก็มีผลกับการถ่ายภาพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นอีกการพัฒนาหนึ่งที่เรียกได้ว่า ใกล้เคียงกับการเป็นมือถือที่มีกล้องดีในระดับหมื่นต้นๆ ไม่ต้องจ่ายแพงคุณก็ได้กล้องดีได้เหมือนกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของการวางกล้องของ Samsung Galaxy A50s นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะวางแบบ L shape นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการจัดระเบียบของตัวกล้องนะครับ ไม่ให้เกิดความยาวลงมานะครับทำให้ดีไซน์ของตัวเครื่องนั้นสวย แล้วก็มีกระจกล้อมรอบนะครับ ช่วยทำให้ป้องกันเรื่องรอยขีดข่วนได้อย่างดีมากเลยทีเดียว และก็มี LED flash ที่อยู่ตรงกลางสามารถที่จะปล่อยแสงได้กำลังดีนะครับ ทำให้การออกแบบตัวเครื่องนั้นผมมองว่าตัวของ Samsung Galaxy A51 นะครับ แล้วก็รวมไปถึง A71 ที่ใช้รูปทรงเดียวกันเนี้ย มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายคนจะต้อง จำไว้ให้ดีนะครับ ว่ามันเป็นรูปแบบที่สวยงาม แล้วก็ทำให้เครื่องนั้นเมื่อดูจากระยะไกลนะครับ ก็ดูแพงมากขึ้นเนี่ยครับ ก็ดูค่อนข้างแพงเลยทีเดียวสวยงาม อย่างที่คุณเห็นนั่นเองครับ
นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับยังสามารถใช้ระบบ Super Steady ทำให้ภาพออกมานั้นนิ่งพอสมควรนะครับจากเปรียบเทียบโดยภาพแรกนะครับจะเป็น Super Steady ส่วนภาพที่2นั้นจะไม่ได้เปิดนะครับก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน
หน้าจอที่ Samsung Galaxy A51 เลือกใช้นะครับมีขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับก็ถือว่าตัวเลขนั้นขนาดใหญ่พอสมควรแต่ว่าด้วยการออกแบบแบบ Infinity O Display นะครับก็ทำให้พื้นที่ของหน้าจอนั้นมีความกระชับมากขึ้นแล้วก็ขอบนั้นลดลงอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของรูปแบบในการใช้ Panel นะครับเป็น Super AMOLED ที่การันตีว่าคมชัดไม่แพ้กับจอในรูปแบบไหนเลยรวมไปถึงในการปรับรูปแบบต่างๆของหน้าจอก็ยังทำได้เยอะมากและที่สำคัญคือความละเอียดของหน้าจอครับตัวนี้ให้มามากถึง 2,400 คูณ 1080 หาได้ที่ไหนกับมือถือระดับหมื่นต้นอาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสเปคนะครับก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของมือถือรุ่นนี้นะครับเพราะว่า Samsung Galaxy A51 ก็ใช้สเปคที่ดีมากอย่างขุมพลังเป็น Exynos 9611 นะครับมาพร้อมกับ RAM 6 GB ความจำในตัว 128 GB สามารถเพิ่ม Micro SD ได้สูงสุด1 TB นะครับแล้วก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ได้ระบบปฏิบัติการ Android 10 นั่นเองครับทำให้การทำงานนั้นลื่นไหลแล้วก็มี One UI เวอร์ชัน2 ช่วยในการจัดการทำให้ คุณสามารถที่จะนำมือถือตัวนี้ไปเล่นเกมได้อย่างสบายๆ นอกจากนี้นะครับแบตเตอรี่ของมันก็ยังให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับถือว่าให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ผมยืนยันนะครับว่าเมื่อใช้งานจริงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ถึงเย็น แล้วก็ยังสามารถชาร์จไฟเร็วได้กำลังสุดๆอยู่ที่ 15 วัตต์เนี่ยผมถือว่ากำลังดีมากๆเลยทีเดียว และเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi AC Bluetooth 5.0 GPS ทั้งแบบ AGPS และ GPS ปกติยังรองรับเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์ของมันนะครับก็เป็นอีกจุดขายหนึ่งนะครับอันนี้ผมถือให้คุณดูอย่างชัดเจนเลยว่ามือถือตัวนี้ถือได้ง่ายจริงๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A51 เครื่องนี้นะครับโดยน้ำหนักของมันอยู่ที่ 172 กรัมเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีดีไซน์ด้านหลังนะครับที่เรียกได้ว่าสวยงามนะครับมีการตัดปริซึมระหว่างส่วนด้านบนสีชมพูแล้วก็สี ส้มนะครับอย่างชัดเจนทำให้ ไม่ว่าจะเป็นสีที่จำหน่ายออกมามีหมดให้เลือก 3 สีด้วยกันนะครับก็คือ Prism Black นะครับ Prism Crunch Blue Prism Crunch Pink ก็คือสีนี้นะครับ มีความเหมาะสมและก็สามารถใช้ได้กับทุกคน และมาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5สำหรับมือถือ Samsung Galaxy A51 ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือราคาของมันนะครับ ด้วยการเปิดตัวราคาอยู่ที่ 14,490 บาทเท่านั้นถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากมายนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ พูดได้เลยว่า Samsung Galaxy A51 นั้นเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ใช้ได้ แล้วก็สามารถเลือกไว้ใช้เป็นมือถือสำรองหรือมือถือหลักในชีวิตประจำวันได้เผลอๆเป็นเครื่องหลักที่ดีอีกเครื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ และก็สามารถหาซื้อได้ง่ายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Samsung Online Store นะครับ Samsung Brand Shop ตัวแทนจำหน่าย Samsung หรือรวมไปถึงโอเปอเรเตอร์ที่สามารถทำให้ราคาของเครื่องถูกกว่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากได้มือถือที่มีราคาไม่แรงมากมายนะ แต่ฟีเจอร์ครบและเล่นเกมได้ดีระดับหนึ่ง แถมเครื่องไม่ร้อนเวลาที่ผมใช้งานเนี่ย ผมใช้งานค่อนข้างประทับใจกับ A51 ค่อนข้างมากนะครับ เครื่องไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยคุณประหยัดเงินและก็ได้มือถือดีมีคุณภาพสูงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับ Samsung Galaxy A51 นะครับนั่นก็คือเคสของมันนะครับเริ่มต้นที่ 190 บาทนะครับเป็นเคสใส แต่สำหรับเคสที่คุณเห็นนะครับเป็นเคสแฟชั่นก็ราคาเริ่มต้น 390 บาท ไม่แพงเลยครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณ Samsung ประเทศไทยที่ส่งเครื่องรุ่นนี้มา ซึ่งผมจริงๆผมก็ชอบอยู่นะครับสำหรับ A51 เนี่ยก็เป็นอีกมือถือตัวนี้ที่ ผมพูดได้เต็มปากว่ามันดีจริงๆนะครับ ก็อยากให้ใครหลายคนที่มองว่าเอ้ยอยากได้มือถือตัวที่เล็กๆกระทัดรัด แต่ขอฟีเจอร์หนักๆจัดเต็มเนี่ยในราคาหมื่นเดียวเนี่ยก็ไปเลือกซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันรับชมต่อไปนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ฉะนั้นใครจะบอกว่าผมอวยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าผมได้รีวิวไปก่อนหน้านั้น สามารถชมจากตัวไอข้างบนได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยในช่อง Bigglive รวมถึง Facebook ของ Bigglive ได้นะครับ ส่วนบทความนั้นก็มีขึ้นแล้วในตัวของ itcoolgang.com แล้วก็ bigglive.net นะครับ ซึ่งจะขึ้นเนื้อหาแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ